ลูกา บทที่ 22 เทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่เรียกว่าปัสกามาใกล้แล้ว พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์กำลังหาช่องทางว่าจะฆ่าพระเยซูอย่างไร เพราะพวกเขากลัวประชาชน ซาตานเข้าดลใจยูดาสที่เรียกว่าอิสคาริโอตซึ่งเป็นหนึ่งในสาวกสิบสองคน ยูดาสไปปรึกษากับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกนายทหารรักษาพระวิหาร ว่าจะมอบพระองค์ให้กับพวกเขาด้วยวิธีใด พวกเขาดีใจและสัญญากับยูดาสว่าจะให้เงิน ยูดาสจึงยอมตกลงและคอยหาโอกาสเหมาะที่จะมอบพระองค์ให้กับเขาทั้งหลายเมื่อปลอดคน พอถึงวันกินขนมปังไร้เชื้อ เมื่อเขาต้องฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกา พระองค์ส่งใช้เปโตรและยอห์นไปสั่งเขาว่า
จงไปจัดเตรียมปัสกาให้พวกเรารับประทาน
พวกเขาทูลถามพระองค์ว่า
จะให้พวกข้าพระองค์จัดเตรียมที่ไหน
พระองค์ตรัสตอบเขาว่า
นี่แน่ เมื่อเข้าไปในกรุงแล้วจะมีชายคนหนึ่งทูลหม้อน้ำมาพบ คนนั้นจะเข้าไปในบ้านไหนก็จงตามเข้าไปในบ้านนั้น และจงพูดกับเจ้าของบ้านว่า พระอาจารย์ให้ถามท่านว่าห้องที่เราจะรับประทานปัสกากับพวกสาวกของเรานั้นอยู่ที่ไหน เจ้าของบ้านจะชี้ให้เห็นห้องใหญ่ชั้นบนที่ตกแต่งไว้แล้วที่นั่นแหละจงจัดเตรียมไว้เถิด
เขาทั้งสองจึงไปและพบเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสกับเขา แล้วก็จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม เมื่อถึงเวลาพระองค์ประทับลงและเสวยพร้อมกับพวกอัครทูต พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า
เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะรับประทานปัสกานี้กับท่านก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์ เราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่รับประทานปัสกานี้อีกจนกว่าจะสำเร็จความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้า
พระองค์ทรงหยิบถ้วย เมื่อขอบพระคุณแล้วตรัสว่า
จงรับถ้วยนี้ไปแบ่งกันดื่มเราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่ดื่มจากผลของเถาองุ่นอีกต่อไป จนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมา
พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักส่งให้พวกเขาตรัสว่า
นี่เป็นกายของเราซึ่งให้ไว้สำหรับท่านทั้งหลายจงทำอย่างนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา
เมื่อรับประทานแล้วจึงทรงหยิบถ้วยและทรงทำเหมือนกันตรัสว่า
ถ้วยนี้ที่เทออกเพื่อท่านทั้งหลายเป็นพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา แต่มือของผู้ที่จะทรยศเราก็จะอยู่กับเราบนโต๊ะนี้ เพราะบุตรมนุษย์จะเสด็จไปเหมือนที่ทรงดำริไว้แต่ก่อนแล้ว แต่วิบัติแก่คนนั้นที่ทรยศท่าน
พวกเขาจึงเริ่มถามกันและกันว่า คนไหนในพวกเขาที่จะทำสิ่งนี้ มีการโต้เถียงกันในพวกสาวกว่าใครในพวกเขาที่นับว่าเป็นใหญ่ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า
กษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายเหนือเขาทั้งหลาย และผู้ที่มีอำนาจเหนือเขานั้นเรียกตัวเองว่าเจ้าบุญนายคุณ แต่พวกท่านจะไม่เป็นอย่างนั้น ในพวกท่านคนที่เป็นใหญ่ต้องเป็นเหมือนเด็ก และคนที่เป็นนายต้องเป็นเหมือนผู้ปรนนิบัติ ใครเป็นใหญ่กว่ากัน ผู้ที่นั่งรับประทานหรือผู้ปรนนิบัติ ผู้ที่นั่งรับประทานไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเหมือนกับผู้ปรนนิบัติ ท่านทั้งหลายเป็นคนที่อยู่กับเราในเวลาที่เราถูกทดลอง พระบิดาทรงจัดเตรียมและทรงมอบอาณาจักรให้แก่เราอย่างไร เราก็จัดเตรียมและมอบให้แก่ท่านเหมือนกัน เพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้กินและดื่มที่โต๊ะของเราในอาณาจักรของเรา และท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์พิพากษาอิสราเอลสิบสองเผ่า ซีโมน ซีโมนเอ๋ย นี่แน่ ซาตานขอพวกท่านไว้ เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนฝัดข้าวสาลี แต่เราอธิษฐานเพื่อตัวท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาด และเมื่อท่านหันกลับแล้ว จงชูกำลังพี่น้องทั้งหลายของท่าน
เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์พร้อมแล้วที่จะไปกับพระองค์ถึงจะต้องติดคุกหรือตายก็ดี
พระองค์ตรัสว่า
เปโตรเอ๋ย เราบอกท่านว่า วันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึงสามครั้ง
พระองค์จึงตรัสถามพวกสาวกว่า
เมื่อเราใช้พวกท่านออกไป โดยไม่มีถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้านั้น ท่านขาดอะไรบ้างไหม
พวกเขาทูลตอบว่า
ไม่ขาดเลย
พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า
แต่ตอนนี้ใครมีถุงเงินให้เอาไปด้วย มีย่ามก็ให้เอาไปเหมือนกัน และคนที่ไม่มีดาบก็ให้ขายเสื้อคลุมของตนไปซื้อดาบ เราบอกท่านทั้งหลายว่าสิ่งที่เขียนไว้แล้วจะต้องสำเร็จในเรา คือที่ว่าท่านถูกนับเข้ากับคนอธรรม เพราะว่าสิ่งที่เล็งถึงเรานั้นกำลังจะสำเร็จแล้ว
พวกเขาทูลตอบว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้านี่แน่มีดาบสองเล่ม
พระองค์ตรัสกับเขาว่า
พอแล้ว
พระองค์เสด็จออกไปที่ภูเขามะกอกเทศตามเคย และพวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไป เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า
จงอธิษฐานเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในการทดลอง
แล้วพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาไกลเท่าระยะหินขว้าง และทรงคุกเข่าลงอธิษฐานว่า
ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์
มีทูตองค์หนึ่งจากฟ้าสวรรค์มาปรากฏต่อพระองค์และช่วยชูกำลังพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์ พระองค์ก็ยิ่งทรงอธิษฐานอย่างจริงจัง เหงื่อของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตเม็ดใหญ่ไหลหยดลงถึงดิน เมื่อทรงลุกขึ้นจากการอธิษฐานแล้ว พระองค์เสด็จมาหาพวกสาวก พบว่าพวกเขาหลับไปด้วยความทุกข์โศกเศร้า พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า
หลับอยู่ทำไม จงลุกขึ้นอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง
พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ นี่แน่ มีคนจำนวนมากและคนที่ชื่อยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนนั้น นำหน้าพวกเขามา ยูดาสเข้ามาใกล้พระเยซูเพื่อจูบพระองค์แต่พระเยซูตรัสถามเขาว่า
ยูดาส ท่านจะมอบบุตรมนุษย์ด้วยการจูบหรือ
เมื่อพวกสาวกของพระองค์เห็นว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้าให้พวกข้าพระองค์เอาดาบสู้ไหม
คนหนึ่งในพวกสาวกฟันทาสคนหนึ่งของมหาปุโรหิตถูกหูข้างขวาขาดแต่พระเยซูตรัสว่า
พอเสียทีเถอะ
แล้วพระองค์ทรงแตะต้องใบหูของคนนั้นและทรงรักษาเขา พระเยซูตรัสกับพวกหัวหน้าปุโรหิตพวกนายทหารรักษาพระวิหารและพวกผู้ใหญ่ที่ออกมาจับพระองค์นั้นว่า
พวกท่านเห็นเราเป็นโจรหรือ ถึงได้ถือดาบถือตะบองออกมา เวลาที่เราอยู่กับพวกท่านในบริเวณพระวิหารทุกวัน ท่านไม่ยอมยื่นมือออกมาจับเรา อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเวลาของพวกท่าน และเป็นอำนาจของความมืด
พวกเขาก็จับพระองค์พาเข้าไปในบ้านของมหาปุโรหิตเปโตรติดตามพระองค์ไปห่างๆเมื่อพวกเขาก่อไฟที่กลางลานบ้านและนั่งลงด้วยกันแล้วเปโตรก็นั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขา มีสาวใช้คนหนึ่งเห็นเปโตรนั่งอยู่ในแสงไฟจึงจ้องมองแล้วพูดว่า
คนนี้อยู่กับเขาด้วย
แต่เปโตรปฏิเสธว่า
หญิงเอ๋ยคนนั้นข้าไม่รู้จัก
สักครู่หนึ่งมีอีกคนหนึ่งเห็นเปโตรจึงพูดว่า
เจ้าเป็นคนของพวกนั้นด้วย
เปโตรจึงกล่าวว่า
พ่อหนุ่มเอ๋ยข้าไม่ได้เป็น
ต่อมาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงมีอีกคนหนึ่งยืนยันอย่างมั่นใจว่า
ต้องใช่แน่ คนนี้อยู่กับเขาด้วย เพราะเป็นชาวกาลิลี
แต่เปโตรพูดว่า
พ่อหนุ่มเอ๋ยที่ท่านพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่อง
เมื่อเปโตรกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้นไก่ก็ขัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเหลียวดูเปโตร แล้วเปโตรก็ระลึกถึงคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสกับเขาว่า
วันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง
แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจ พวกที่คุมพระเยซูก็เยาะเย้ยโบยตีพระองค์ และเมื่อพวกเขาเอาผ้าผูกปิดพระเนตรของพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถามว่า
<laughs> ทำนายสิว่าใครตบเจ้า
แล้วพวกเขายังพูดคำหยาบช้าต่อพระองค์อีกหลายอย่าง พอรุ่งเช้า พวกผู้ใหญ่ของประชาชนกับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ก็มาประชุมกันเขาพาพระองค์เข้าไปในสภาของพวกเขาและพูดว่า
ถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์ก็จงบอกเรา
แต่พระองค์ทรงตอบเขาว่า
ถึงเราบอกพวกท่านท่านก็ไม่เชื่อ และถึงเราถามท่านท่านก็ไม่ตอบเรา อย่างไรก็ตามตั้งแต่นี้ไปบุตรมนุษย์จะนั่งด้านขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ
พวกเขาทุกคนจึงถามว่า
เจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือ
พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า
ก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็น
พวกเขาจึงพูดว่า
เราต้องการพยานอะไรอีก เพราะว่าเราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว